สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้เรามา งานบีดักสวนสนุกบีดักที่เซ็นทรัลเวิลด์วันนี้ซึ่งเป็นวันสุดท้าย วันอื่นไม่ได้ไปเพราะว่าเราไม่ค่อยมีเวลามาได้มาในวันช่วงวันหยุดเพราะว่าเป็นวันขยายเวลา นี่คือสวนสนุกของงานบีดักแต่ที่เราจะไปคือ ร้านขายของฝาก ขออนุญาตนะครับ ร้านขายของฝากรูปบีดัก เป็นลิขสิทธิ์จากจีนเลยเดี๋ยวเรามาดูกันครับ เดี๋ยวเรามาซื้อด้วย นี่คือตุ๊กตาบีดัก แล้วก็ของฝากบีดักเพียบเลย ราคาก็ดูตามนี้เลย แล้วก็นี่เป็ดลายแมวอุ้ย มีเป็ดกับติกน้ำเป็ด ตุ๊กตาเป็ด โอ้โห มีเป็ดเพียบเลย ที่ใส่มือถือเป็ด แล้วก็นี่ ตุ๊กตาเป็ดยักษ์ แต่บ้านผมมีตุ๊กตาเป็ดแล้ว ผมจะเอามาแค่พวงกุญแจอย่างเดียว เพราะว่าเรามีพวงกุญแจอยู่เดี๋ยวลองไปถามว่ากุญแจ ห้องจะใส่นี้ได้ไหมนี่คือตุ๊กตาเป็ดบีดักน่ารักน่ารัก มากมายเลย มีเป็ดร้องไห้ เป็ดนี่ชอบตัวนี้มาก เป็ดลายแมว เป็ดลายโอหมี โอ้ชอบชอบเดี๋ยวเราซื้อเป็ดนะนี่คือเป็ดบีดักต่างๆ โอ้โหเพียบเลย เป็ดอ้วน เป็ดน้อย เป็ด แล้วก็มีเป็ดลายผึ้ง เป็ดลายกบมีแพนด้า เป็ดลายกระต่าย เยอะมากเลย นี่เป็ดทั่วโลก เป็ดอียิปต์ เป็ดแลงด้าแบงด้า น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย อันนี้เป็นวันสุดท้าย แต่คนหลายคนจะเห็นแต่ว่าเราจะเก็บบรรยากาศวันสุดท้ายให้เป็นความทรงจำก่อนที่เขาจะ เก็บวันภายในวันนี้ หรือพรุ่งนี้ อันนี้คือกระเป๋าเป็ด แล้วก็ร้านตุ๊กตาเป็ด โอเคครับ น่ารักมากเลยเป็ดเนี่ยโอ้โห สวนสนุกเป็ด นะครับ น่ารักมากเลยเป็ด โอเคครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วย แล้วก็สามารถซื้อของฟรีเลี้ยงกาแฟได้ เริ่มต้นที่ 11 บาท ขอบคุณสำหรับการติดตามและขอบคุณที่อุดหนุนกาแฟร้านผม ขอบคุณมากครับ